นี่ดูปลายนิ้วผมนี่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 โอ้โห หมานะพานเน็ตคนเดิม โอ้โหสวัสดีครับพบกับผมพานน้ำซับวันนี้มาใส่เบ็ดปลาไหลกับพานเน็ตครับ พอดีพานเน็ตใส่ไว้โทรตามผมมายามเป็นหมู่กันครับผม ไหนว่าไงครับพานเน็ต ถึงว่าทำบุญได้ไปแล้วครับตัวหนึ่ง ผมเพิ่งมาครับเขาใส่ใส่ไว้แล้วครับ นี่ผมก็แค่มาดู มายามเป็นหมู่กันครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
หลังแรก
ยังไม่ใช่ว่าได้ครับมันดึงครับเดี๋ยวมาดูกันครับผม เป็นไงเนาะพันเนตว่ะ คาดว่า นะครับดูกันจะจ้ากันไปเลยครับผม เป็นไงเนาะ ดึงไปไกลไหมเนอะ
ไกลอยู่ครับไกลอยู่ครับ
เออ ไปไกลนะครับ
ไม่เห็นมีอะไรครับ
ชีโร่ผมเหรอครับ
ที่ทำหาทีกันดู
รุดครับผมพลาดเลย ครับพานี้ก็ยามไปเรื่อยๆครับ
อันนี้ ดึงนะครับ
ทางนั้นดึงนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ ใส่ติดกันเลยครับนี่ครับ สองเก้า สองเก้าสายสองเก้าสายหนึ่งเลยครับ โอ้ น้ำ ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทครับต้องให้ พานเน็ตลุยอย่างเดียวครับ ว่าไงครับอยู่ไหม
ยังไม่เห็นตัวเลยครับ
เป็นยังไงเนาะคือไหมเนาะคือไหม อืมอืมเออไปไกลเถอะ อย่าอย่างโลกเลยครับนี่ เจอตัวไหม
ยังไม่เห็นเลยครับ
ยังไม่เห็นตัวเลยครับผม สายยาวครับ เป็นไงเนาะ
มีตัวครับมีตัว
มีตัวครับพานเน็ตการันตีว่ามีตัวแล้วครับผม เรารุ่นกันครับตัวใหญ่ตัวน้อยครับผม หมาแล้วเนาะหมาแล้วเนาะ มาแล้วมาแล้วครับผม นี่กำลังงามเลยครับตัวนี้ครับผม ไส้สวยครับ ว่าไงครับพานเน็ตหมานไหมครับวันนี้
ยอดครับ
เออ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับผมมาท่านี้เดี๋ยวผมถือให้ครับ อันนี้เหรอ
ดึงนะครับ
อันนี้ไม่ดึงนะครับผม อันนี้ก็ไม่ดึงดอก ยังนิ่งยังนิ่ง
ไม่เชือกนะมันดึงครับ
อ๋อนี่ดึงนี้แล้วครับผม ชึงเนี่ยครับเห็นสายไหมครับเนี่ย นี่ครับสายตึงๆนะครับมีรุ่นนี้แล้วครับผม นี่ครับ มันยังไม่ตายนี่หว่า สายยาวครับผมต้องดึงกันตามกันที่ไกลครับ ครับดูการตามล่าปลาไหลครับ ติดเลยใช่ว่าจะเอาง่ายๆครับผม กินเร็วก็ไม่ใช่ว่าจะเอาได้ง่ายๆครับ ตามดูกันเลยครับผม ฮะเป็นไง เป็นไงครับผม เป็นไงครับ รุ่นครับตามทุกสถานการณ์ครับผมตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ตามทุกสถานการณ์ครับ รู้กันครับดูไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องครับ เป็นไงครับมันไม่มัน อยู่ไม่อยู่ครับผม อยู่ไม่อยู่ดูครับ ดูครับ อึ๊บ เจอหัวยัง
ลากไปไหนวะ
ดึงย้อนนะ
เรื่อง เดี๋ยวมาหาตีเองนี่ปุ้ย
โอ้โหครับดึงย้อนครับ
นี่ครับ
นี่ครับเห็นหางแล้วครับนี่ครับโอ้โหตัวสวยครับตัวนี้ครับผมเห็นไหมพี่น้องนี่นี่ดูปลายนิ้วผมนี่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 โอ้โห สวยเลยครับสวยแล้วครับ เฮ้ย ปล่อยปล่อยทั้งนั้นหย่อนมาเถอะจะได้จับทางนี้ ไม่ใช่ปล่อยเชือกเลยนะ
เอาฝั่งนี้เลย
พันนี้แหละ ไปแล้วครับมันไปเรื่อยๆแล้วครับ ออกมาแล้วครับโอ้โหตัวนี้สวยกว่าตัวเดิมครับผม ครับผมสองแต้มแล้วครับผมที่นี่ เฮ้ยกินลึกดู
ลึกนะลึกนะ
เฮ้ยเฮ้ยกระดูกหมูเฮ้ยหมูคือรุดวะ
ถึงขาดนี่พี่ ลึกอยู่ลึกอยู่
ลึกอยู่ครับ ได้ได้ครับตัวนี้ โอ้โหสวยครับพี่น้องหมานะพานเน็ตคนเดิม โอ้โห ดูสายต่อไปครับ มีกี่สายครับผมนี่
ไปนู่นนะครับไปนู่นนะครับ
ตามไปดูกันครับผม
นี่ครับ
อันนี้นิ่งครับนี่ไม่ดึงนะครับผม มา ตามไปดูกัน
นี่นี่ครับ ขึ้นบนนะครับช่างภาพ บน
ได้ ครับผมไปไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวผมต้องมานี่แล้ว
นี่ทิ้งครับ
เอาไปไปไงทีนี่
จะเห็นไหมครับช่างภาพ
ฮะ อันนั้นผมไปด้วยไม่ได้ครับแต่รอรุ่นอยู่นี่แล้วกันครับเสียงว่าดึงแล้วเหมือนกันครับผม ดึงแล้วเหมือนกันครับผม ไปด้วยไม่ได้ครับอันนี้ ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทครับผม เป็นไงครับ
ตามลุ้นนะครับ
ตามไป
มีตัวครับมีตัว
มีตัวอีกแล้วครับจะว่ามีตัวอีกแล้วครับการันตีครับผม
งามเลยครับตัวนี้
ตัวงามเท่ากับตัวนี้ไหม โอ้โห โอ้โหดูครับคุณ เฮ้ยดูใกล้ดูใกล้เลย อือหือวันนี้ครับหมานจริงๆครับวันนี้ครับผม ตายแล้วเนี่ย โอ้ตัวนี้ โอ้โหครับผมโอ้โหหมานนะครับพี่น้องหมานแล้วหมานแล้ว ถึงสามหางเลยทีเดียว หมดยัง
สามหลังครับ
เหลือสามหลังครับขอดูครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม ไปครับผม ลุ้นกันต่อครับ สามหลังสามหลังที่เหลือจะเป็นไงครับผม มาดูกัน นิ่งหมดเลยเนี่ย นิ่งหมดสามเลยเนี่ย นิ่งหมดเลยครับผม นิ่งครับนิ่งครับพานเนกว่านิ่งครับนิ่ง ยืนครับผมหลังสุดท้ายครับมีรุ่นนี้แล้วครับพี่น้อง หลังสุดท้ายมีรุ่นนี้แล้วครับพี่น้องมาดูกันครับ เอาแล้วครับ นู่นครับสายตึงๆนะครับเอาไม่รู้ว่าเห็นไม่เห็นนะเอาเลยครับเพียนพันนี้ครับ เอาแล้วครับมาลุ้นกันอีกรอบครับผม จะเป็นยังไงครับผม โอ้ผมก็ลุ้นไปด้วยกันเลย
สุดยอดครับ โอ้โหความหาง
เอฟ ซี มาจากไหนครับเนี่ย
พอดีแวะผ่านมาครับ ติดตามในผลงานช่อง
เลย
YouTube ครับ
เออครับผม เอาเป็นไงครับผมเจอหัวมันยัง
ยังครับยัง
เอาแล้วครับวันนี้ มีของคาวแล้วครับเย็นนี่สงสัยต้องได้ดับคาวกันสักหน่อยแล้ว
รุดครับรุด
โอ้นี่รอยรุดครับนี่ ถ้าจะกินไปสักพักหนึ่งหรือว่าจะเป็นปลาไหลน้อยหรือยังไงไม่รู้เหมือนกันครับผม โอ้คิดว่าแต่รุดครับสายขาดเลยครับโอ้บอกตัวงามแต่เด้ถ้าแบบนี้ ตัวใหญ่มักจะรุดเสมอ ครับสรุปยอดเลยครับวันนี้สี่แต้มงามครับผม ฝีมือพรานเน็ตครับ สี่แต้มครับนี่ ใส่สวยทั้งนั้นเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม สี่แต้มงามครับนี่ สวยๆฝีมือพรานเน็ตครับวันนี้เมนูวันหยุดของเราได้มาแล้วครับผมตอนเย็นนี่ นี่มีของคาวแล้วตอนเย็นอาจจะมีของแก้คาวนะครับผม ครับยังไงก็ขอฝากช่องพราน น้ำซับฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ